สวัสดีค่ะ เจอกับครูพาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาเรียนแบบฝึกเสริมทักษะหน่วยที่หนึ่งนะคะ มาดูจุดประสงค์กันเลยค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นี้นะคะ ก็สามารถทบทวน และฝึกฝน แบบฝึกเสริมทักษะในหน่วยที่หนึ่ง ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ แบบฝึกเสริมทักษะหน่วยที่หนึ่ง อันดับแรกคือ ข้อที่หนึ่ง เขียนดูสิคะ จากที่เราเรียนกันมา เป็นเลขไทยและตัวหนังสือนี่นะคะ เขาบอกว่าเขียนจำนวนที่กำหนดเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือ ข้อความบอกจำนวน ตัวเลขไทย ตัวหนังสือเป็นตารางนะคะ ดูข้อหนึ่ง สองร้อยกับสี่สิบกับห้าหน่วย เขียนเป็นเลขไทย สองร้อย ห้าเก่งมาก สองร้อยสี่สิบห้า ตัวหนังสือเขียนตามอ่านเลยนะคะ สองร้อยสี่สิบห้า มาดูข้อที่สอง ห้าร้อยกับแปดสิบ มาดูสิคะ ถูกต้องค่ะ ห้าร้อยแปดสิบ เขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้ ห้าร้อยแปดสิบ นะคะ มาดูข้อที่สาม เก้าร้อย อ่า ถูกต้องค่ะ เก้าร้อย เก้าร้อย นะคะ เรามาดูข้อที่สองกันนะคะ วงล้อมรอบจำนวนที่มีค่าของเลขโดดมากที่สุดจากข้อความและจำนวนที่กำหนดนะคะ อ่า ข้อหนึ่ง ค่าของเลขโดดในหลักหน่วย อ่า ดูสิคะ จำนวนไหนนะ ที่มีค่ามากสุด อ่า หลักหน่วย ใช่ค่ะ เลขหกค่ะ ของจำนวน เก้าสิบหก นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สอง ค่าของเลขโดดในหลักสิบนะคะ ดูดีๆนะคะ จำนวนไหนคะ อ่า ใช่ค่ะ เลขเก้า อ่า ต่อไปของจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ต่อไปมาดู ข้อที่สาม ค่าของเลขโดดในหลักร้อย ดูดีๆนะคะ จำนวนไหนนะ ใช่ค่ะ ค่าของเลขโดดใน หลักร้อยของจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็คือ สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปนะคะ อ่า เขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายของจำนวนที่กำหนดนะคะ อ่า มาดูนะคะ เขียนในรูปกระจายนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คือ หนึ่งร้อยบวกยี่สิบบวกแปดถูกต้อง มาดูข้อที่สองสิคะ นักเรียนทำไปเลยค่ะ ใช่ถูกต้อง สองร้อยบวกสี่สิบบวกห้า มาดูข้อที่สามค่ะ ถูกต้องนะคะ หกร้อยบวกเก้าสิบบวกศูนย์ เอามาดูสิคะ อ่า แปดร้อยเจ็ดก็คือ แปดร้อยบวกศูนย์บวกเจ็ดค่ะ ดูต่อไปเลยนะคะ อืม คราวนี้เรามาอ่าน อ่า คราวนี้เรามาดูสิคะ ข้อต่อไปข้อที่สี่ อ่านคำถามและเลือกคำตอบจากจำนวนที่กำหนดนะคะ ดูข้อหนึ่ง จำนวนที่มีเลขโดดสองอยู่ในหลักสิบ ดูดีๆนะ มีค่ามากที่สุด อ่า ไหนนะ ดูสิคะ อ่า ดูช่วยกันดู ช่วยกันดูค่ะ อ่า ใช่ค่ะ จำนวนหกร้อยยี่สิบห้าค่ะ อ่า ต่อไป
ต่อไปค่ะข้อสองค่ะจำนวนที่มีเลขโดดสามอยู่ในหลักร้อยและมีค่าน้อยที่สุดก็คือสามร้อยสี่สิบนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ จำนวนที่มีเลขโดดสี่อยู่ในหลักร้อยและอยู่ระหว่างจำนวนที่น้อยที่สุดกับจำนวนที่มากที่สุดคือ สี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะ ต่อไปค่ะข้อสี่จำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะคะ ต่อไปนะคะข้อห้าจำนวนทุกจำนวนที่อยู่ระหว่างหกร้อยถึงเจ็ดร้อยคือหกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยห้าสิบและหกร้อยแปดสิบสองนะคะต่อไปค่ะ
ข้อที่ห้านะคะ นำจำนวนที่กำหนดให้มาเรียงลำดับในแผงหลังของไดโนเสาร์จากน้อยไปมาก โดยเริ่มจากส่วนหัวของไดโนเสาร์นะคะ อะไรคะ อ่า เริ่มจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ต่อไปเป็น สองร้อยสามสิบหก อะไรนะ ต่อไปใช่ค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อไปก็เป็นสี่ร้อยหกสิบเก้า ห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกร้อยสิบเก้า เจ็ดร้อยแปด และก็แปดร้อยสิบสองค่ะ ถูกต้องนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หกนะคะ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่นับรูปได้ และบอกว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ นักเรียนมาดูข้อหนึ่งนะคะ อ่า ลูกบอลมีกี่ลูกคะ นับสิคะ ใช่ค่ะ สิบลูก สิบลูก ดูซิเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ อ่า จับคู่กันสิคะ อ่า หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ จับคู่กันแล้ว ครบพอดี ไม่เหลือเศษเลย แสดงว่าสิบเป็นจำนวนคู่ค่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ นับดูสิคะ มีเท่าไหร่คะ อ่า สิบห้า นักเรียนลองจับคู่สิคะ หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ หกคู่ เจ็ดคู่ เฮ้ย เจ็ดคู่ เหลือเศษหนึ่ง อ๋อ แสดงว่า สิบห้า เป็นจำนวนคี่ เพราะ เหลือเศษหนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สามนะคะ นับได้เท่าไหร่คะ อ่า สิบแปด สิบแปด ลองมาจับคู่กันดูสิ หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ หกคู่ เจ็ดคู่ แปดคู่ เก้าคู่ ไม่เหลือเศษเลย แสดงว่า สิบแปด เป็นจำนวนคู่ค่ะ มาดูต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ด เขียนแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละห้า อีกสี่จำนวนค่ะ เริ่มจาก อ่า สองร้อยเก้าสิบสอง ต่อไปเป็นอะไรคะ อ่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อไป สามร้อยสอง ต่อไปนะคะ สามร้อยเจ็ด และ สามร้อยสิบสอง ค่ะ คราวนี้มาดูข้อที่แปดนะคะ เขียนแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งร้อยอีกสอง เขียนแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งร้อยอีกสี่จำนวนนะคะ เริ่มจาก สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปก็เป็น สามร้อยหกสิบเอ็ด ต่อไปเป็นอะไรคะ ใช่ค่ะ สองร้อยหกสิบเอ็ด ต่อไปค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบเอ็ด ค่ะ จากคลิปนี้นะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครู พยายาม ย้ำ หลายๆข้อนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าคงเข้าใจ และจากคลิปนี้ คุณครูหวังอย่างยิ่งว่า นักเรียนคงเข้าใจจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ